สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในช่องต่อต้นนะครับผม วันนี้นะ ผมก็จะมาสอนการจับคอร์ดพื้นฐานนะครับผมง่ายๆเจ็ดคอร์ดนะครับผม ซึ่งคอร์ดที่ผมจะสอนเนี่ยจะอยู่ในคีย์ C นะ อ่าซึ่งมันจะอยู่ในคีย์ C นะครับผม คลิปนี้นะฮะก็จะมาสอนแต่จับคอร์ดในคีย์ C นะ โอเค แล้วก็รอชมคลิปหน้าครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นคีย์อื่นนะ มันก็จะมีความยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็จะเริ่มที่คีย์ C ก่อนนะ เพราะว่าคีย์ C เนี่ยมันจะง่ายนะครับ มันจะไม่มีคอร์ดทาบเลยนะ เดี๋ยวเราจะสอนจับคอร์ดกันแล้วนะ โอเค ทุกคนเตรียมกีตาร์ขึ้นมาไว้เลยนะครับผม โอเค ไปแล้ว ไปกัน โอเค เรากลับมาแล้วนะครับผม อือฮึโอเค เรามาเริ่มกันที่คอร์ดแรกนะครับ คอร์ด C โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้นะ มันก็จะผมก็จะมีภาพนะ คอร์ด C นะครับ วิธีจับนะครับ นิ้วชี้เนี่ย เราจะอยู่ที่สายสองช่องหนึ่งนะ โอเค แล้วก็นิ้วกลางนะครับ จะอยู่ที่สายสี่ช่องสองนะ อ่า แล้วก็ใกล้ๆละกัน แล้วก็นิ้วนางนะครับ จะอยู่ที่สายห้าช่องสามนะ อ่า ก็จะเป็นคีย์ C นี่คือคีย์ C นะครับ คอร์ด C นี่คือคอร์ด C นะครับ อ่า อาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับ ขออภัยด้วยครับ อ่า คีย์ C นะครับ จับไปครับ ชี้อยู่ที่สายสองช่องหนึ่ง นิ้วกลางสายสี่ช่องสอง นิ้วนางสายห้าช่องสามครับ คอร์ด C อ่า ได้แล้วนะครับ คอร์ดต่อไปครับ คอร์ด D minor นะครับ D minor มันจะเป็นรูปแบบนี้ อ่า วิธีจับนะครับ ไม่ยากนะฮะ นิ้วชี้นะครับ สายหนึ่งช่องหนึ่งเนาะ อ่า แล้วก็นิ้วกลางนะครับ สายสามช่องสองนะครับ แล้วก็นิ้วนางเนี่ยจะอยู่ที่สายสองช่องสามอ่า รูปทรงมันจะเป็นแบบนี้นะ เป็น D minor ครับ นี่คือ D minor โอเค คอร์ดต่อไป อันนี้ได้สองคอร์ดแล้วนะครับผม ก็คอร์ดต่อไป คอร์ด E minor คอร์ดนี้ง่ายมากนะฮะ ใช้แค่สองนิ้ว โอเค นิ้วชี้นะครับ เราจะอยู่ที่สายห้าช่องสองนะ นี่นะครับ โอเค แล้วก็นิ้วกลางเราเนี่ยจะอยู่ที่สาย สายสี่ช่องสองเหมือนกัน อ่า อย่างนี้นะ E minor นะครับ ง่ายมาก สองนิ้วเอง ดูตามภาพเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ โอเค คอร์ดต่อไป คอร์ดนี้จะเป็นคอร์ดพิชิตเราเลยนะ ใครเล่นกีตาร์นี้ต้องผ่านคอร์ดนี้มาแน่ ก็คือคอร์ด F นั่นเอง คอร์ด F ที่จริงในภาพมันจะทาบใช่ไหมครับ นี่จะจับอย่างนี้เนาะ จะทาบ อ่าแต่เราจะไม่ทาบนะครับ วิธีการเล่นง่ายๆนะ แต่ก็จะมีทาบสักนิดนึง แต่ก็ไม่ยากเกินมือใหม่แน่นอน โอเค ที่มันทาบยังไงก็เป็นอย่างนี้ครับ <coughs> นิ้วชี้นะ เราจะทาบที่สายหนึ่งกับสายสองที่ช่องหนึ่งนะ อ่า นี่นะครับ แล้วก็นิ้วกลางเนี่ย เราจะจับที่สายสามช่องสอง ตรงนี้นะ โอเค ช้าๆนะครับ ไปพร้อมกันนะ นิ้วนางนะครับ แล้วก็จะอยู่ที่สายห้าช่องสามนะ อ่า นิ้วก้อยนะครับผมจะใช้ครบทุกนิ้วเลย นิ้วก้อยนะ เราก็จะอยู่ที่สายสี่ช่องสามเหมือนกัน อ่า เวลาดีดนะครับ เราก็จะดีดลงไปเลย อ่า นี่จะเป็น F นะครับ หรือแบบนี้ก็ได้ ถ้าใครฝึกจนเก่งนะครับ ก็คือที่จริงมันเป็นทาบนะ อ่า แต่เราจะทาบให้น้อยที่สุดนะ ก็คือสายหนึ่งกับสายสองช่องหนึ่งแค่นั้นเอง นี้ครับ อ่า นี่คือคอร์ด F นะครับผม คอร์ดต่อไปครับ คอร์ด G นะ คอร์ด G จะใช้การถ่างนิ้วสักนิดนึงครับ เป็นฝึกนิ้วนะครับ นิ้วเราจะได้ดีขึ้นด้วย นิ้วชี้นะครับ เราจะจับที่สายห้าช่องสองนะ อ่า แล้วก็นิ้วกลางเราเนี่ยจะจับที่สายหกช่องสาม นิ้วนางนะครับ เราจะจับที่สายสองช่องสามเหมือนกัน นิ้วก้อยนะครับ ก็จะจับที่สายหนึ่งช่องสามนะครับ อ่า จะเป็นอย่างนี้ นี่คือคอร์ด G ไม่ยากนะครับ สู้ๆนะครับผมมือใหม่ หรือเราจะไม่จับนิ้วนางก็ได้นะครับผม เอานิ้วนางมาจับที่สายหนึ่งช่องสามแทนก็ได้ อ่า อย่างนี้ อ่า คอร์ด G เหมือนกันนะครับผม ไม่ผิดนะครับ เล่นอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะ อยู่ที่คนนะครับ ชอบเสียงแบบไหน ส่วนตัวผมชอบสองนิ้วนะครับ มันดูหนาดี คอร์ดต่อไป A minor นะ คอร์ด A minor นะครับ เราก็จะจับง่ายนะ แค่แค่สามนิ้วนะ นิ้วชี้นะครับ เราจะอยู่ที่สายสองช่องหนึ่งนะ อ่า แล้วก็นิ้วกลางนะครับ จะอยู่ที่สายสี่ช่องสอง นิ้วนางนะครับ เราจะอยู่ที่สายสามช่องสองนะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะ โอเค อ่า นี่คือ A minor นะครับ อ่า อีกรอบนะ นิ้วชี้นะครับ จะอยู่ที่สายสองช่องหนึ่ง นิ้วกลางนะครับ จะอยู่ที่สายสี่ช่องสอง อ่า แล้วก็นิ้วนางจะอยู่ที่สายสามช่องสองเหมือนกัน อ่า นี่นะ A minor อ่า ผ่านมาหกคอร์ดแล้วนะฮะ โอเค เรามาทวนกันซิ มีคอร์ดอะไรบ้าง มีคอร์ด C A minor อ่า ยังจำกันได้หรือเปล่า E minor ครับผม F ครับ G ครับผม แล้วก็ A minor ครับผม อ่า โอเค คอร์ดสุดท้ายครับผม จะจับคล้ายๆคอร์ด F เลยนะ แต่จะขยับมาเล่นไกลหน่อย แต่ก็ไม่ไกลมาก โอเค B minor นั่นเอง โอเค คอร์ดนี้เราจะจับนี้นะครับ นิ้วชี้นะครับไว้ที่สายหนึ่งช่องสองนะ อ่า นิ้วกลางนะครับ จะจับที่สายสองช่องสามนะ นิ้วนางนะครับ เราจะจับที่สาย สายอะไรเอ่ย อ่า สายสี่ สายสี่ช่องสี่นะครับ นิ้วก้อยเราจะจับที่สายสามช่องสี่เหมือนกัน อ่า นี้นะ B minor นะครับผม คล้ายๆ F เลย อีก อีก อีกสักรอบครับผม นิ้วชี้นะ จะอยู่ที่สายหนึ่งช่องสอง นิ้วกลางนะครับ สายสองช่องสามนะ นิ้วนางนะครับ สาย จะอยู่ที่สายสี่ช่องสี่นะ นี่นะ โอเค แล้วก็สายสามช่องสี่เหมือนกัน โอเค นี่ก็ครบทั้งหมด เจ็ดคอร์ดแล้วนะครับผม อ่า สำหรับมือใหม่ที่ดูมาถึงคลิปนี้แล้ว ถึงนี้แล้วนะครับ ก็น่าจะรู้บ้างนะครับว่าการจับเนี่ย จับยังไงบ้างนะครับผม อาจจะจับยากบางคอร์ดนี่ อย่างเช่นคอร์ด F ครับ แล้วก็ B minor เนี่ย ผมว่าน่าจะยากสำหรับมือใหม่นะ แล้วก็ C กับ G นะครับ มันคือต้องใช้การถ่างนิ้วนิดนึงเนาะ มันต้องพลังนิ้วอาจจะต้องเยอะหน่อยนะครับ ก็ค่อยๆฝึกไปครับ ยังไงทุกคนก็ต้องทำได้ครับผม ผมเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้แน่นอนนะฮะ ถ้าเราตั้งใจหมั่นฝึกซ้อมฝึกฝนทุกวันนะ เราก็จะสามารถเล่นได้อิสระเลย เล่นอะไรของเราก็ได้นะครับผม มันก็อยู่ที่ตัวเรานะว่าเราจะอึดกับสิ่งที่เราชอบมากแค่ไหนนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะ เราก็จะมาสอนจับคอร์ด C เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะ มาถึง ใครดูมาถึงนี้ก็คือผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม พื้นที่เนี่ยอาจจะไม่ได้ดี <laughs> ไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่ดีมากนะครับผมก็แบบ ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นห้องนอนผมเลยนะ มันก็อาจจะดู รกรกตาเพื่อนๆที่เข้ามาดูก็ได้นะ แต่ ขออภัยกันนะครับณจุดจุดนี้ก็ ขอโทษด้วยจริงๆ ครับผมก็ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละครับก็สอนจับคอร์ด สอนจับคอร์ดในคีย์ C นะ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะมาสอนจับคอร์ดอะไรอีก สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันทุกคนก็ ขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย